มากันเลยครับ ตอนนี้ขออนุญาตก้มอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆก่อนนะครับว่านะครับเพื่อนๆพร้อมขายหรือว่าพร้อมซื้อนะครับ เพื่อนๆที่อยากขายให้พิมพ์ว่าอยากขายนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากซื้อนะครับ ให้พิมพ์คำว่าอยากซื้อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนับจำนวนนะครับ ผู้อยากซื้อกับอยากขายในไลฟ์เราก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับในกลุ่มรับเฉพาะ หกสิบ ล้านคนเนี่ยมีด้วยกันนะครับสองวิธีการขายแล้วนะครับ มีเพิ่มเพิ่มเพิ่มช่องทางเพื่อให้เพื่อนๆนะครับสะดวกในการซื้อการขายมากขึ้นนะครับ โดยนะครับถ้าเพื่อนๆมีความสามารถนะครับประกาศหน้ากลุ่มนะครับ หน้ากลุ่มก็คือจะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ประกาศขายหน้ากลุ่มเนาะเพื่อนๆอย่าหลงไปทักแชทนะครับ ถ้าหลงทักแชทเนี่ยจะมีพวก <coughs> พวกโจรอ่ะมันปนอยู่ในแชทด้วยนะครับอ่าพวกโจรเนี่ยเขาจะแอบซุ่มอยู่ใน แชทกลุ่มนะครับ พวกโจรเขาจะแอบรออยู่ในแชทกลุ่ม ว่าถ้าเกิดใครขายแพงเนี่ยเขาจะหลอกลวงเอาค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนมาประกาศหน้ากลุ่มนะครับ พวกโจรเขาจะไม่กล้าออกมาอยู่หน้ากลุ่มนะครับ พวกโจรเขาจะไม่กล้าออกมาอยู่หน้ากลุ่ม เพราะพวกโจรเขาจะแบบแอบแอบซ่อนๆนะครับ พวกโจรพวกโจรจะชอบแอบทักแชทกันนะครับ พวกโจรเนาะเขาจะแอบนะครับทักแชทกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอดูคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆก่อนว่า มีเพื่อนๆท่านไหนพร้อมซื้อ มีเพื่อนๆท่านไหนพร้อมขายนะครับ พร้อมขายนะครับ ให้พิมพ์คำว่าพร้อมขายมาก่อนครับ อืมถ้าเพื่อนๆพร้อมขายนะครับ ให้พิมพ์คำว่าพร้อมขายมาก่อนนะครับ ตอนนี้ของตีมี สอง วิธีก็คือให้ทุกคนนะครับ สามารถไปโพสต์ในกลุ่มนะครับ รับเฉพาะ หกสิบ ล้านคนนะครับ กลุ่มนี้ก็คือจะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกคนสามารถไปประกาศขายได้เลย ตอนนี้มีเพื่อนๆพร้อมขายอยู่ท่านเดียวเนาะชื่อคุณ ธีรพัฒน์นะครับ คุณธีรพัฒน์นะครับ พร้อมขายอยู่เพียงท่านเดียวในไลฟ์เรานะครับ ขออนุญาตนะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ คุณธีรพัฒน์ไปก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ กดติดตามพี่ธีรพัฒน์นะครับอ่าโอเคกดติดตามพี่ธีรพัฒน์แล้วนะครับ พี่ธีรพัฒน์นะครับ พร้อมขายแล้วนะครับ ท่านแรกในไลฟ์เรานะครับอ่าปักหมุดได้ด้วยเอา ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ พิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับเดี๋ยวตีจะเพิ่มเพื่อนไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ว่าพร้อมขายเนาะตีจะเพิ่มเพื่อนเข้าไปด้วยนะครับ ขออนุญาตดูนะครับอ๋อของผมมีครับ พร้อมขายไหมครับ บางคนมีแต่ไม่พร้อมขายนะครับ บางคนมีแต่ไม่พร้อมขายก็มีนะครับ บางคนว่าผมมีผมมีผมมีนะครับ แต่ไม่พร้อมขายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ตีบอกว่าในกลุ่มนี้เพิ่มวันนี้วันแรกเลยที่เพิ่มบอกว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนๆอ่ะขายไม่เป็นนะครับ ในกลุ่มขายหน้ากลุ่มไม่เป็นนะครับ สามารถส่งมาให้ตีช่วยขายได้ในไลฟ์นะครับ เนี่ยเหมือนป้าแดงอ่ะส่งมาให้ตีเป็นกล่องเลยนะครับ เนี่ยป้าแดงนะครับ ป้าแดงอำเภอทุ่งสงนะครับ ส่งมาให้ตีเป็นฟ่อนๆเลยนะครับป้าแดงทุ่งสงนะ ส่งมาให้ตีช่วยขายเป็นฟ่อนๆเลยนะครับ แต่ว่าการที่ส่งมาช่วยขายในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายค่าแรงนะครับ มีค่าแรงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ขายได้จริงนะครับ เมื่อขายได้จริงก็จะแบ่งตีขอแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขายได้ในกลุ่มตีก็จะมีความภูมิใจและสบายใจมากกว่านะครับ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆน่ะได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่บางคนก็คือขอบพระคุณมากครับไอศครีมเพื่อนๆส่งไอศครีมมานะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ตีอยากด้วยต้องมาแบ่งกันนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆบางท่านก็คือขายไม่เป็น ทำไม่ถูกไม่เข้าใจนะครับก็สามารถส่งมาได้เหมือนป้าแดงเนาะ ป้าแดงส่งมาให้ตีนะครับส่งมาทั้งกล่องแดงแบบนี้เลยนะครับป้าแดงเนาะป้าแดงนะครับต้องส่งนะครับส่งมาทั้งกล่องแดงแบบนี้นะครับในกล่องนี้นะครับมีเป็นฟ่อนๆเลยนะครับนี่มีเป็นแบบนี้เลยนะครับป้าแดงก็ส่งมาให้ตีช่วยขายนะครับโดยที่ตีก็จะคิดค่าแรงอยู่ที่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอขายได้ตีก็จะหักไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแรงเนาะครับเป็นค่าแรงนะครับอ่าตอนนี้ในลักษณะนะครับตอนนี้เพื่อนๆนะครับขอดูนิดนึงนะครับพร้อมขายมีท่านเดียวในไลฟ์เราจริงๆเหรอครับเพราะถ้าเกิดมีจำนวนน้อยๆเนี่ยคนซื้อเขาจะไม่ได้เปรียบนะครับถ้ามีคนขายแค่คนเดียวเนี่ยคนซื้อก็จะเสียเปรียบเพราะว่าเขาจะกำหนดราคาเองได้ไงแต่ถ้ามีคนขายหลายๆคนถ้ามีคนขายหลายๆคนใช่ไหมครับก็จะมีการแข่งราคาลดราคาให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะได้เปรียบนะครับอ่าตอนนี้ขอดูหน่อยครับใครพร้อมขายช่วยพิมพ์ว่าพร้อมขายให้หน่อยอ่ะสินค้าคืออะไรในรอบนี้นะครับสินค้านะครับเป็นอะไรในรอบนี้นะครับเดี๋ยวขอหยิบขึ้นมาหน่อยเนาะอ่าโอเค สินค้ารอบนี้ที่จะช่วยให้เพื่อนๆทางไลน์ได้ขายกันก็จะเป็นแบงค์สิบบาทผ่านใช้นะครับขอนิดนึงนะครับให้เป็นแบงค์สิบบาทนะครับสภาพที่ผ่านใช้จริงนะครับใครมีแบงค์สิบบาทนะครับผ่านใช้จริงนะครับบอกจำนวนมาได้เลยนะครับเอ่อไม่อยากจะเปลี่ยนเรื่องนะครับบางคนบอกว่าขอเป็นเหรียญพศนี้นะพศนี้ได้ไหมนะครับขอเป็นรอบๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆขอเป็นรอบๆแล้วกันนะครับรอบนี้ขอเป็นแบงค์สิบบาทนะครับรอบนี้ติขอเป็นแบงค์สิบบาทครับใครมีบอกว่ามีอ่าใครมีบอกว่ามีหน่อยครับมีปุ๊บนี่ติเพิ่มเพื่อนทันทีเลยนะครับมีปุ๊บนี่ติเพิ่มเพิ่มเพื่อนทันทีเลยเนาะใครมีแบงค์สิบบาทโบราณส่งมาแบบนี้หายากมากมีสองใบนะครับขออนุญาตเพิ่มเพื่อนนะครับคุณ My Love ก่อนนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับคุณ My Love ก่อนอ่าขออนุญาตนะครับเพื่อนๆคุณ My Love บอกว่ามีอ่าเพิ่มเพื่อนคุณ My Love ก่อนนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับอ่าคุณละดาก่อนนะครับเพิ่มเพื่อนคุณเยสเซอร์ก่อนนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับอ่าคุณออสก่อนนะครับเพิ่มคุณนัทนะครับเพิ่มเพื่อนคุณนัทด้วยนะครับอ่ามีนะครับตอนนี้นับได้ประมาณสามท่านนะครับสี่ท่านห้าท่านมีห้าท่านนะครับอ่าห้าท่านมีหกท่านมีนะครับเห็นไหมครับเริ่มมีของกันละอ่า พอมีของประมาณหกท่านนะครับหกท่านที่มีของนะครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอ่ะพร้อมขายหรือไม่นะครับอ่าเพื่อนๆมีแล้วก็พร้อมขายหรือไม่นะครับตอนนี้ขอดูว่ามีคุณออส มีนะครับห้าสิบใบยอดเยี่ยมเลยครับคุณออสนี่น่าสนใจนะครับเพราะถ้าคุณออสครับมีถึงห้าสิบใบครับคุณออสก็พอที่จะเทนะครับคุณออสเพิ่มตีเพิ่มคุณออสไปเป็นเพื่อนแล้วนะแล้วก็คุณนูด้วยอ่ะเพิ่มคุณนูด้วยนะครับคุณนูบอกว่ามีนะครับแต่ไม่บอกกี่ใบนะครับแต่ตอนนี้ของน่าสนใจที่สุดในไลฟ์เราเนาะก็จะเป็นของคุณออสนะครับเพราะคุณออสมีถึงนะครับห้าสิบใบนะครับมีกี่ใบครับขอทราบจำนวนนะครับขอทราบจำนวนนะครับอ่าคุณพีคนะครับมีนะครับปักหมุดให้คุณพีคก่อน ปักหมุดนะครับ ปักหมุดนะครับ ปักหมุดอ่าโอเค คุณพีทบอกว่ามีนะครับ มีนะครับห้าใบนะครับ คุณสมนะครับ บอกว่ามีสิบใบนะครับอ่าขออ่านนิดนึงนะครับ มีร้อยใบเลยเหรอครับ โอ้โห โอ้โหเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหเลยนะครับ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ในไลฟ์เรานะครับ มีเพื่อนๆมีถึงนะครับร้อยใบนะครับ ที่สำคัญเรียงเลขด้วยนะครับ ขออนุญาตปักหมุดเป็นพิเศษเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ปักหมุดนะครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ครับ มีร้อยใบเรียงเลขด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับร้อยใบเรียงเลขนะครับ น่าสนใจในไลฟ์เรานะครับอ่าน่าสนใจที่สุดในไลฟ์เราตอนนี้ก็จะเป็นร้อยใบเรียงเลขมากครับ ตอนนี้ขออนุญาตเริ่มราคากันได้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้เพื่อนๆอยากซื้อแล้วใช่ไหมมาเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มราคาถูกๆก่อนเลยนะครับ ดูว่าแข่งไปที่เท่าไหร่นะครับ และคนขายจะยอมขายหรือไม่นะครับ หรือเอางี้เราเริ่มจากคนขายก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามีของมากประมาณนี้เนี่ยเราสามารถตัดราคากันได้และลูกค้าก็จะชอบใจเนาะขออนุญาตแล้วครับ ราคาที่หนึ่งนะครับ ต่อให้เพื่อนๆบอกมาเป็นพันเนาะเดี๋ยวก็จะมีคนตัดราคา บอกมาเป็นล้านก็จะมีคนตัดราคาอยู่ดี เพราะทำไมเพราะมีคนมีของมาก พอมีของมากเขาก็จะหั่นราคากันนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆนะครับ จะขายใบละเท่าไหร่นะครับ ให้บอกราคามาได้เลยอย่าช้านะครับ อย่าให้เสียเวลากับคนซื้อนะครับ อย่าให้เสียเวลาคนซื้อนะครับ มาครับเพื่อนๆท่านแรกเขียนมาเล่นๆก่อนก็ได้ขายสักสิบล้านร้อยล้านก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็จะมีคนมาหั่นราคาเพื่อนๆ ก็คือร้อยล้านก็จะขายไม่ได้สิบล้านก็จะขายไม่ได้นะครับพันเดียวก็ยังขายไม่ได้เลยครับ เพราะว่าใจเขาใจเราเนาะคนซื้อเขาก็อยากรอของถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนแรกนะครับที่พิมพ์ราคามานะครับ ขอดูนิดนึงนะครับว่าจะขายที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าติไปเปิดฝ่ายคนซื้อเลยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆตกใจนะครับเพราะว่าคนซื้อแน่นอนครับเขาอยากซื้อสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทอยู่แล้วพอยิ่งถูกเขายิ่งชอบไงครับ คนซื้อนะคนซื้อเขาสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทเขาก็อยากได้สิครับ ใครจะไม่อยากได้เนาะมากันเลยครับ คนขายจะยอมขายที่เท่าไหร่เต็มที่ครับ เปิดมาเป็นล้านก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะสุดท้ายเขาจะซื้อกันไม่เท่าไหร่นะครับเขาจะซื้อไม่เท่าไหร่ยิ่งถูกคนซื้อยิ่งชอบถูกต้องไหมฮะยิ่งถูกนะครับ คนซื้อเขาก็จะยิ่งชอบอยู่แล้วละครับ มากันเลยครับเพื่อนๆนะครับ เต็มใจที่จะขายเท่าไหร่สำหรับแบงค์สิบบาทสภาพผ่านใช้แบบนี้นะครับแบงค์สิบบาทที่สภาพผ่านใช้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆเต็มใจขายที่เท่าไหร่นะครับอ่าสามพันห้าครับอ่าสามพันห้าครับ เห็นไหมครับอ่าโอเคครับสามพันห้าร้อยบาทนะครับอ่าปักหมุดให้เลยนะครับ เพื่อนๆบอกว่า สามพันห้าร้อย บาทคือขอขายนะครับ แต่ถ้าซื้อนี่จะขอซื้อแค่ ยี่สิบ นะครับอ่าโอเค คุณแบงค์บอกว่านะครับอยากขายที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าจะซื้อนะขอซื้อแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ มากันเลยครับ มีราคาต่อไปมีไหมมีใครจะขายถูกกว่านะครับ มีใครจะขายถูกกว่า สามพันห้าร้อย มีไหมมีครับขายใบละพันเดียวเท่านั้นเห็นไหมครับ เริ่มแข่งขันราคากันแล้วเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมครับ คนหนึ่งขาย สามพันห้าร้อย นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ขาย สองพัน คุณใหม่บอกว่าขาย สองพัน ก็พอนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเพื่อนคุณใหม่ไปก่อนได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนไปก่อนเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมมีการตัดราคากันจริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆจะเปิดไปเป็นล้านก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะสุดท้ายเนี่ย คุณใหม่ก็จะตัดราคาลงมาเหลือ สองพัน บาทเห็นไหมครับคุณใหม่บอกว่าอ๋อคุณใหม่ลืมบอกว่าคุณใหม่อ่ะจะซื้อ สองพัน หรือจะขาย สองพัน อ่า มีแน่นอนครับคนซื้อในไลฟ์เรามีแน่นอนนะครับคนซื้อมีแน่นอนนะครับอ่าคนซื้อมีแน่นอนเพียงแต่เขาเขาต้องการราคาขายอ่าคุณใหม่บอกว่าขายที่ สองพัน นะครับไม่ได้ซื้อที่ สองพัน นะคุณใหม่บอกว่าคุณใหม่นะครับ ขายที่ สองพัน นะครับแต่ซื้อไม่ลงที่ สองพัน ก็คือหมายถึงว่าคุณใหม่อ่ะอยากขายแค่ สองพัน อ่ะแต่ถ้าถามว่าคุณใหม่ซื้อไหมล่ะ สองพัน คุณใหม่ก็บอกคุณใหม่ก็ไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นคุณใหม่กำลังประกาศขายราคาที่คุณใหม่เองก็ยังรับไม่ได้นะครับคุณใหม่เองก็ยังรับราคา สองพัน ไม่ได้เลยนะครับเอาเป็นราคาที่จริงใจนะครับราคาที่จริงใจราคาที่เพื่อนๆรับเองได้ด้วยนะคุณชาตินะครับบอกว่าขายหมื่นหนึ่งนะครับคุณชาติบอกว่าขายหมื่นหนึ่งนะครับแต่คุณชาติก็ confirm นะครับว่าหมื่นหนึ่งคุณชาติก็ไม่ซื้อเช่นเดียวกันนะครับคุณชาติกำลังประกาศราคาที่ตัวเองก็ยังไม่กล้าซื้อเลยครับคุณชาติเพราะฉะนั้นไม่มีเงื่อนไขไม่มีเลขตองไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเราขายราคาที่เราเองก็รู้สึกว่ามันไม่แพงอ่ะเราขายในราคาที่เรารู้สึกว่าไม่แพงเราก็ซื้อได้นะครับแต่ถ้าคุณชาติบอกว่าหมื่นหนึ่งขายแต่หมื่นหนึ่งไม่ซื้อเนี่ยราคานี้ไม่เดินครับราคานี้ไม่เดินแต่อยากให้เพื่อนๆประกาศด้วยน้ำใสใจจริงราคาที่เป็นไปได้อะครับขอราคาที่เป็นไปได้ครับเพื่อนๆขอราคาที่เป็นไปได้เนาะอ่าส่วนคนซื้อเขาชอบอยู่แล้วไงครับซื้อของถูกเนาะยิ่งถ้าใบสิบเอ็ด สิบสองบาทเนี่ยเขายิ่งตะครุบใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับประกาศราคามาแล้วเดี๋ยวหันราคาตีถามแบบนี้เลยมีใครจะขายถูกกว่าคุณชาติไหมคุณชาติขายหมื่นหนึ่งอ่าคุณชาติดูนะครับเดี๋ยวจะมีคนตัดราคาคุณชาติด้วยนะอืมคราวนี้ต้องแข่งขันกันแล้วนะครับแข่งให้ถูกที่สุดเพราะคนซื้อเขาจะชอบอยู่แล้วสำหรับราคาที่ถูกนะครับ มากันเลยครับมากันเลยครับ อย่าช้าครับขอราคาครับอย่าให้คนซื้อต้องรอนานนะครับเห็นไหมครับคุณชาติตอนนี้นะครับคุณอานะครับตัดราคาคุณชาติไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากหมื่นหนึ่งนะครับขายตัดราคาที่ แปดพัน บาทนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่คุณชาติแล้วครับคุณชาติจะยอมไหมคุณชาติจะตัดราคาลงมาไหมครับคุณชาติขายที่หมื่นหนึ่งนะครับคุณอาบอกว่า แปดพัน ก็ขายแล้วนะครับต้องมีการแข่งขันราคาของผู้ขายนะครับแข่งมาให้ถูกๆนะครับให้ผู้ซื้อเขาอยากได้นะครับขออนุญาตเพิ่มคุณอาไปเป็นเพื่อนก่อนเลยนะครับตอนนี้กดติดตามคุณอาไปแล้วนะครับติดกดติดตามคุณอาไปแล้วนะครับใครพิมพ์ราคามานะครับติดกดติดตามด้วยเอานะใครพิมพ์ราคามาติดกดติดตามด้วยนะครับมากันเลยครับ ดูในไลฟ์ครับเพื่อนๆราคาต้องลุ้นกันในไลฟ์นะครับราคาเราต้องลุ้นกันในไลฟ์นะครับราคาเราจะลุ้นกันในไลฟ์เลยนะครับว่านะครับราคาเราจะลุ้นกันในไลฟ์เลยว่าราคาจะไปจบกันที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับมีใครจะขายถูกกับคุณอามีอีกไหม แปดพัน บาทสุดแล้วล่ะครับเพื่อนๆฝ่ายขายนะครับเพื่อนๆฝ่ายขายนี่จะขายแค่ แปดพัน บาทต่อใบเหรอครับ มีใครจะขายถูกกว่าคุณอามีไหม มีใครจะขายถูกกว่าคุณอามีไหมครับ คุณอาขายที่ แปดพัน บาทนะครับ อย่าบอกว่ามีเฉยๆนะครับ เสียเวลาคนซื้อครับ อ่าไม่ผิดนะครับ เพื่อนๆบอกว่ามีสี่ใบไม่ผิดนะครับ เพื่อนๆบอกมีสิบใบไม่ผิดนะครับ แต่เสียเวลาคนซื้อเนาะ คนซื้อเขากำลังรอดูราคาอยู่นะครับ คนซื้อกำลังรอดูราคาอยู่ เอาให้ด่วน เอาให้ไวครับ มีใครจะขายถูกกว่า แปดพัน บาทมีไหมครับ ห้าพัน มาแล้วครับ ครับ เห็นไหมครับ ปักหมุดเลยครับ เห็นไหมครับ ห้าพัน บาทมาแล้วนะครับ หมื่นหนึ่งพี่ทัศน์ครับ พี่ทัศน์ตอนนี้ในไลฟ์เราอ่ะ พี่ทัศน์ครับ คุณทัศน์ครับ ตอนนี้ในไลฟ์เราขายกันที่ ห้าพัน บาทเองนะครับ ในไลฟ์เราขายที่ ห้าพัน บาทเองนะครับ มีใครจะถูกกว่า ห้าพัน มีไหม <coughs> ยิ่งถูกนะครับ ลูกค้ายิ่งชอบอ่ะ อืม ยิ่งถูกอ่ะ ลูกค้ายิ่งชอบ ไม่มีใครหรอกครับที่ชอบของแพงนะครับ มาครับ ไม่มีใครชอบของแพงนะครับ พันเดียวครับ มีสองใบขายพันเดียวครับ ลงเร็วจัง <laughs> คุณพงพันธ์ คุณพร คุณผ่องพันธ์เนาะ อ่า โอเค ขาย สี่พัน นะครับ เห็นไหมครับ จาก ห้าพัน นะครับ ราคาร่วงลงมานะครับ เหลือ สี่พัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่า สี่พัน เป็นราคาที่น่าซื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อคุณ อ่า ผ่องพันธ์ได้เลย คุณผ่องพันธ์บอกว่าปล่อยที่นะครับ สี่พัน บาทเนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่านะครับ ราคานี้ยังไม่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถลดราคานะครับ แข่งกันได้อีกเนาะ อย่าช้านะครับ ในการประกาศราคา อย่าช้าในการประกาศราคานะครับ อืม นะ เดี๋ยวตีจะรีบพลิกเลย เพื่อความไม่เสียเวลาและความรวดเร็วตีจะรีบพลิกเป็นเกมนี้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวตีหยิบมานะครับ ใบใหม่กิฟนะครับ หนึ่งใบเนาะ สินค้านี้เป็นของป้าแดงนะครับ โดยถ้าตีขายได้เนาะ ตีก็จะได้ค่าแรงจากป้าแดงอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตีจะได้ค่าแรงจากป้าแดง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือเป็นการฝากขายของป้าแดงเนาะ เป็นแบงค์นะครับ สิบบาทนะครับ เป็นแบงค์สิบบาทไม่ผ่านการใช้งาน อ่า มาประมูลกันที่ สิบเอ็ด บาทเลยครับ ลองดูว่าถ้าฝ่ายคนซื้อเนี่ยเขาจะประมูลที่เท่าไหร่นะครับ สิบเอ็ด บาทมีคนซื้อไหมครับ อ่า มีคนซื้อไหม สิบเอ็ด บาท สิบสอง บาทมีไหม สิบสาม บาทมีไหมนะครับ เพื่อนๆจะขอซื้อที่เท่าไหร่ถ้าเป็นใบใหม่กิฟไม่ผ่านใช้ อืม แบงค์สิบบาทนะครับ นี่คือถามฝ่ายซื้อแล้วนะครับ ไม่ให้เสียเวลาเนาะ ถามฝ่ายซื้อเลยเพื่อนๆจะสู้เท่าไหร่ถ้าเป็นแบงค์ใหม่กิฟไม่ผ่านใช้นะครับ อ่า เป็นแบงค์ใหม่กิฟนะครับ ของป้าแดงด้วยไม่ใช่ของตีนะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนบอกว่าขอซื้อนะครับที่ ยี่สิบ บาทนะครับ เห็นไหมครับ มีใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ บาทไหมเห็นไหมคนซื้อมีจริงๆนะครับ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ นี่ไงครับ คุณเพชรพญาไก่นะครับ เห็นไหมครับ ได้โฆษณาด้วยนะครับ น่าจะทำฟาร์มไก่อยู่นะครับ จังหวัดไหนก็สามารถบอกได้นะ เดี๋ยวช่วยโฆษณาให้นะครับ ตอนนี้มีเพื่อนๆขอซื้อแล้วนะครับ เป็นแรงซื้อธรรมชาติที่ ยี่สิบ บาทนะครับ มีใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ ไหม เพราะว่ามีค่าส่งด้วย สี่สิบเก้า บาทนะ อ่า มีค่าส่งด้วย สี่สิบเก้า บาท มีใครจะให้มากกว่านะครับ ยี่สิบ บาทมีไหมครับ อ่าเราจะไปเกมเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอนุมัติกันอย่างเร็วๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณเพชรพญาไก่นะครับ ภายใน สามสิบ วินี้นะครับ ถ้าไม่มีใครให้มากกว่า ยี่สิบ บาท ก็จะได้ไปที่ ยี่สิบ บาทเนาะเร็วๆเลยครับ ใครจะให้มากกว่า ยี่สิบ บาทบ้างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณ ยี่สิบ วิแล้วนะ ยี่สิบ วินี้ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปนะครับ คุณเพชรก็จะได้ไปที่ ยี่สิบ บาทเลยครับ มีใครจะขอซื้อมากกว่า ยี่สิบไหมแบงค์ใหม่ไม่ผ่านใช้ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ใช่หน้าม้านะครับเหลือ สิบ วิสุดท้ายแล้วนะครับ ดีใจด้วยนะครับติเชื่อว่าคุณเพชรน่าจะได้ไปนะครับเจ็ดนะครับหกอ้าวไม่ได้ครับได้แล้ว สามสิบ บาทมาแล้วครับ เห็นไหมครับ มีคุณสมศักดิ์นะครับ บอกว่าถ้า สามสิบ ซื้อนะครับ ตอนนี้นะครับ ต้องสู้กันแล้วละครับนะภายในเวลานะครับ ห้าสิบ วินะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครได้ไปนะครับ ก็จะได้คุณสมศักดิ์ไปนะครับที่ สามสิบ บาทครับอ่าสามสิบ บาทมีใครจะสู้อีกไหมครับอ่านี่คือคนซื้อจริงนะครับ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ คนซื้อจริง ๆ ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ ในไลฟ์นี่แหละก็คืออยู่ในไลฟ์สดของพวกเรานี่แหละ แล้วเขาเห็นว่าแบงค์ใหม่กิฟไม่ผ่านใช้เนี่ยสามสิบ บาทเขาซื้ออ่ะเออสามสิบบาทเขาซื้อนี่เป็นแรงซื้อธรรมชาติของฝ่ายคนซื้อเนาะส่วนคนที่ขายกันเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ เป็นพันเป็นหมื่นนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่าคนซื้อเขาอยากซื้อกันแค่ สามสิบ นะครับ ภายในเวลา ยี่สิบห้า วินี้ ถ้าไม่มีใครให้นะครับ มากกว่า สามสิบ นะครับ แบงค์ใบนี้ใหม่กิฟไม่ผ่านใช้นะครับ ก็จะตกไปของคุณสมศักดิ์ทันทีนะครับ โดยมีค่าจัดส่งอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ คาดว่านะครับ สิบ วิสุดท้ายคงไม่มีใครสู้แล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับนะเก้า แปด เจ็ด หก ห้า นะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับ ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ สามสิบ บาทนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ตกลงนะครับ คุณสมศักดิ์นะครับ ได้ไปนะครับ ใบละ สามสิบ บาทนะครับ รวมค่าส่งไปอีกนิดนึงนะครับ สี่สิบเก้า นะครับ รวมเป็น เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวบริการให้กับคุณสมศักดิ์เดี๋ยวหาแคปแคปไว้ก่อนก็ได้อ่ะแคปแคปกันไว้ก่อนนะครับ โอเคครับแล้วนะครับผมคุณสมศักดิ์นะโอเคไลฟ์นี้สำเร็จนะครับช่วยขายป้าแดงไปได้ในราคา สามสิบ บาทนะครับต่อใบนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ราคาไม่ได้แทรกแซงนะครับเป็นของเพื่อนๆในไลฟ์เห็นกันหรือยังครับว่ามีคนซื้อจริงนะครับแต่ถ้าเราขายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนใครก็ไม่ซื้อหรอกครับตอนนี้ได้คุณนะครับสมศักดิ์ขายไปนะครับคุณสมศักดิ์ประมูลไปได้ที่ สามสิบ บาทไม่ผ่านใช้โดยราคานี้เป็นธรรมชาติจริงๆไม่ได้แทรกแซงไม่ใช่โจรไม่ใช่อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นแบงค์สิบบาทนะครับสภาพไม่ผ่านใช้เลยแบบนี้นะครับคุณสมศักดิ์นะครับซื้อไปได้ที่ สามสิบ บาทครับยินดีด้วยครับอ่าโอเคครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติขออนุญาตลงไลฟ์ไปบริการให้กับพี่สมศักดิ์ก่อนเนาะจะได้ส่งให้กับคุณสมศักดิ์ได้ทันเวลาเนาะอ่าหรือว่ามีใครอยากรับเพิ่มอีกไหม มีใครอยากจะรับบ้างใบละสามสิบนะครับให้คนละใบเดียวเท่านั้นให้คนละใบเดียวเท่านั้นนะครับคนละหนึ่งใบเท่านั้นใครรับพิมพ์รับเลยเอา อ่าใครรับพิมพ์รับนะครับใบละสามสิบมีใครจะรับเพิ่มบ้างใหม่คลิปไม่ผ่านใช้ครับ มีค่าส่ง สี่สิบเก้า บาทด้วยนะครับ รวมแล้วก็คือ เจ็ดสิบเก้า บาท รวมแล้วเป็น เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้ว เจ็ดสิบเก้า บาท ใครรับพิมพ์รับเลยเอา ใครรับพิมพ์รับเพิ่มได้นะครับ นี่เป็นแรงซื้อธรรมชาติจริงๆนะครับ ไม่ได้แทรกแซงนะครับ ไม่ได้โกหกหลอกลวงนะครับ เป็นราคาที่คนซื้อในไลฟ์เราประมูลขึ้นมาจริงๆนะครับ ไม่ได้แทรกแซงราคาแต่ประการใดนะครับ ใครรับพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆ ใบละ สามสิบ ค่าส่ง สี่สิบเก้า รวมเป็น เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ใครรับพิมพ์รับครับ ใครรับพิมพ์รับ ไม่รับลงไลฟ์ไปบริการให้กับคุณสมศักดิ์ก่อนนะครับ อ่า ไม่รับลงไลฟ์แล้วนะครับ ลงนะ ลงนะ อ่า โอเค ไม่มีใครรับเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับ ขายได้จริงๆ โดยแรงซื้อธรรมชาตินะครับ คนซื้อเขาก็อยากได้ราคาประมาณนี้แหละครับ คนซื้อเขาก็อยากได้ราคาประมาณนี้แหละ เราก็ไม่สามารถไปบังคับจิตใจผู้ซื้อผู้ขายได้เนาะ สมบูรณ์แบบครับ รายนี้ช่วยให้ป้าแดงขายได้ในราคา สามสิบ บาทครับ แล้วก็ติดได้ค่าแรง ติดได้ค่าแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยสามเนาะ ได้หกบาทครับ แบงค์นี้ติดได้ค่าแรงนะครับ อยู่ที่หกบาทนะครับ ขายได้หนึ่งใบเนาะ ขายได้ในราคา สามสิบ ติดได้ราคา ติดได้กำไรส่วนตัว หก บาทในการช่วยขายนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตลงไลฟ์ไปบริการพี่สมศักดิ์ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ